มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบครูราเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูราก็จะพาเด็กไปทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราวธรรมชาติรอบตัวเด็กกันต่อเลยค่ะ ในหน่วยที่ห้าภัยธรรมชาติที่ควรรู้ค่ะเด็กขา ส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ไปค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กิจกรรมที่สองภัยธรรมชาตินี้คืออะไร จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งเพื่อเด็กได้ฝึกสมาธิในการฟังทำความเข้าใจ และคิดหาคำตอบได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อเด็กได้บอกลักษณะของภัยธรรมชาติ คลื่นสึนามิ และวาดภาพประกอบได้ค่ะ กิจกรรมที่สามค่ะ สาเหตุการเกิดภัยธรรมชาตินะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเพื่อเด็กได้บอกสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยธรรมชาติอย่างง่ายๆได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อเด็กได้สังเกตและจำแนกภาพ สิ่งที่ทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้ค่ะ กิจกรรมที่สี่ระวังภัยธรรมชาติค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งเพื่อเด็กได้บอกการปฏิบัติตนเมื่อเกิดภัยธรรมชาติตามที่กำหนดได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ฝึกสมาธิในการฟังทำความเข้าใจและหาคำตอบได้ค่ะ เอาละค่ะเด็กขาเด็กเปิดหนังสือไปหน้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็หน้า สามสิบ เลยค่ะ ค่ะเด็กขาเราก็คงอยู่ในเรื่องของภัยธรรมชาติที่ควรรู้กันนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่สองเลยค่ะ เด็กเปิดหนังสือไปหน้า ยี่สิบแปด นะคะลูก กิจกรรมที่สองภัยธรรมชาตินี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมีดูด้านล่างตรงนี้นะคะลูก ฟังปริศนาคำทายแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องวงกลม ภาพภัยธรรมชาติที่เป็นคำตอบนะคะเด็กขาคำถามคำถามจาก น้องนะคะ น้องคนนี้นะคะ ถามว่าภัยธรรมชาติอะไรเอ่ย เกิดในทะเล เป็นคลื่นยักษ์พัดเข้าฝั่ง ผู้คนต้องรีบหลบอยู่บนที่สูง ภัยธรรมชาตินี้คืออะไร เรามาดูนะคะ มีอยู่สอง สองตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือไฟป่าใช่ไหมคะ เราต้องหนีขึ้นที่สูงใช่ไหมคะเเกิดจากคลื่นยักษ์ใช่หรือไม่นะคะ ไฟป่าหรือเปล่าคะไฟป่าภาษาอังกฤษว่า Wildfire นะคะเอาละค่ะต่อดูต่อไปค่ะดูภาพที่สองนะคะลูกภาพที่สองก็คือสึนามินะคะสึนามินะคะก็คือตัวนี้นะคะเกิดจากคลื่นยักษ์ของในที่ในทะเลนะคะก็ทำให้คลื่นสูงมากเลยเราต้องวิ่งหนีขึ้นที่สูงใช่นี้หรือไม่คะใช่เลยใช่ไหมคะหนูก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะตรงนี้เลยแล้วก็เขียนชื่อภัยธรรมชาติที่เป็นคำตอบและวาดภาพอย่างอิสระนะคะลูกภัยธรรมชาตินี้ก็คือสึนามิใช่ไหมคะหนูก็ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนหรือว่าหนูเขียนตามตัวอย่างมันได้เลยเด็กเขียนได้แล้วนะคะเด็กก็สะกดเขียนลงไปเลย ตรงนี้ก็เด็กๆวาดภาพลงไปค่ะวาดภาพคลื่นยักษ์สึนามิใครวาดใครไม่วาดก็หาภาพมาปริ้นตัดแปะก็ไม่เป็นไรค่ะได้เลยนะคะลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะต่อไปนะคะลูกเรามาดูนะคะกิจกรรมที่สามค่ะเด็กขาสาเหตุการเกิดภัยธรรมชาติค่ะเรามาดูนะคะก็บอกว่าสนทนาจากภาพแล้วกากบาททับภาพที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดไปภัยธรรมชาติต่างๆแล้วระบายสีภาพการดูแลรักษาธรรมชาตินะคะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่การถ้าเป็นการไอ้เกิดสาเหตุก็คือกากบาทรักษาธรรมชาติก็คือนะคะดูแลธรรมชาติก็คือระบายสีฉะนั้นเรามาดูภาพแรกเลยนะคะภาพแรกมีคนตัดไม้ทำลายป่าภาพนี้นะคะคนตัดไม้ต้นไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งที่ดีไหมคะลูกไม่ดีฉะนั้นตรงนี้เราทำอะไรคะลูกกากบาทภาพลงไปเลยนะคะต่อไปค่ะเรามาดูภาพที่สองนะคะภาพที่สองฝั่งด้าน ขวามือของเด็กๆนะคะฝั่งนี้ก็ช่วยกันปลูกป่านะคะเป็นการดูแลปลูกป่าดูแลไหมคะดูแลเลยฉะนั้นตรงนี้เด็กคะ เราทำอย่างไรคะลูกระบายสีภาพลงไปเลยค่ะแบบต้นไม้แล้วก็ระบายคุณตรงนี้นะคะระบายตรงนี้เลยเด็กๆค่ะต่อไปค่ะภาพที่สามนะคะลูกภาพที่สามก็คือนี่อะไรคะโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำปลาเป็นไงคะไม่มีที่อยู่มันกัดอะไรคะอืมเป็นสร้างมลพิษไม่ดีนะคะทำให้ปลาตายฉะนั้นสิ่งที่ดีไหมคะลูกปล่อยน้ำเสียลงไปไม่ดีฉะนั้นเป็นสาเหตุทำให้เกิดนะคะอ่าไปธรรมชาติด้วยฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องทำอะไรคะลูก กากบาทภาพนี้ลงไปเลยต่อไปค่ะภาพสุดท้ายนะคะลูกภาพสุดท้ายนั่นคือนะคะคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยมีถังขยะก็เป็นไรคะช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลองเอาอะไรคะลูกไปเอาขยะนะคะตักขยะเอาไปทิ้งนะคะในถังขยะเลยนะคะอ่าอ่าเป็นสิ่งที่ดีไหมคะลูกดูแลธรรมชาติดีไหมคะดูแลให้น้ำสวยงามนะคะอ้าวดีไหมคะดีตรงนั้นตรงนี้ก็ทำอะไรคะลูกระบายสีภาพใช่ไหมคะฉะนั้นระบายสีภาพสองภาพก็คือภาพบนกับภาพล่างอันนี้เป็นอะไรคะกากบาทบนกากบาทล่างเห็นไหมคะเด็กขาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กขาเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกกิจกรรมที่สี่ค่ะกิจกรรมที่สี่ระวังภัยธรรมชาตินะคะระวังภัยธรรมชาตินะคะก็บอกว่าฟังปริศนาคำทายแล้วนำอักษรภาษาอังกฤษมาเขียนลงไปในวงกลมภาพภัยธรรมชาติที่เป็นคำตอบกับเด็กขาเรามาดูนะคะฟังให้ดีนะคะลูกอันนี้อ่าตัวเลือกตัว A นะคะตัว A นะคะฝนตกหนักน้ำล้นตลิ่งบ้านใกล้แม่น้ำรีบเก็บของขึ้นบนที่สูงเหตุการณ์นี้คือเกิดอะไรขึ้นคะลูกน้ำท่วมใช่ไหมคะอ้าวล่ะค่ะต่อไปค่ะข้อ B นะคะ B นะคะ พื้นดินบ้านสั่นสะเทือนเราควรหาที่กำบังหลบใต้โต๊ะในที่ปลอดภัยเหตุการณ์นี้คืออะไรคะเด็กขาคือนะคะแผ่นดินไหวใช่ไหมคะแผ่นดินไหวค่ะต่อไปค่ะ ข้อ C นะคะเกิดลมพัดอย่างแรงเราต้องอยู่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเหตุการณ์นี้เกิดอะไรคะลูกเกิดเหตุการณ์อะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือ พายุนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปค่ะข้อเลือกข้อ D นะคะลูก มีหมอกมากอากาศหนาวจัดเราต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆเหตุการณ์นี้คืออะไรคะลูก ภัยหนาวใช่ไหมคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูด้านล่างกันเลยเพื่อหาคำตอบกันนะคะลูกเอาละค่ะภาพแรกเลยเกิด แผ่นดินไหวเกิดแผ่นดินไหวฉะนั้นตรงนี้หนูต้องใส่เครื่องหมายอะไรลงไปกันลูกใส่ตัวอักษรอะไรคะลูกแผ่นดินไหวก็คือเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วก็คือใส่อักษรตัว B ลงไปเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะเอาล่ะค่ะตรงนี้ภัยหนาวภัยหนาวเด็กๆต้องใส่ตัวอักษรอะไรลงไปคะในช่องนี้ภัยหนาว ต้องใส่เสื้อหนาหนาเลยนะคะพายุฤดูหนาวเนี่ยนะคะหนาวมากก็ทำให้เราก็สามารถเจ็บป่วยได้ในใส่อะไรคะลูกตัวอักษรอะไรคะลูกดีลงไปค่ะต่อไปค่ะ เราต้องหาของขนของขึ้นบนไปหลบไว้บนที่สูงก็คือ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมเนี่ยเด็กๆต้องใส่อักษรอะไรลงไปคะลูกตรงนี้ตัว A ค่ะเด็กขาต่อไปค่ะสุดท้ายเลยเกิดพายุนะคะพายุนะคะพัดอย่างรุนแรงเลยพายุหนูใส่อักษรอะไรไปคะลูกตัว C ค่ะเด็กขาเยี่ยมเลยค่ะทุกคนเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ